Good morning, ladies and gentlemen. My name is Munpanikun. I'm studying Mathayom four in Bua School and Bua District, นครราชสีมา Provincial Administrative Organization. กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพอย่างสูงทุกท่าน กระผม นายมูลพัฒนิกุล เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนบัวใหญ่ อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา วันนี้ขอนำเสนอนิทานคุณธรรมเรื่องห่านกับไข่ทองคำ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ยังมีชาวนาผู้หนึ่ง เขาได้อาศัยอยู่กับภรรยาลูกของเขา เขามีที่ดินจำนวนมากเพื่อทำไร่นา และแน่นอนว่าเขายังเลี้ยงสัตว์มากมายด้วย เลี้ยงทั้งหมู ไก่ แกะ ม้า และห่าน ในบ้านของเขายังมีหมาและแมวอีกด้วย เขามีความสุขกับไร่นา และเขายังมีอาหารพอสำหรับครอบครัว พอสำหรับทั้งปี และยังเหลือขายอีกด้วย ขนมหวานก็เช่นเดียวกัน ภรรยาของเขาทำขนมหวานเก่งมาก เขาได้นำไข่ไก่และไข่ห่านที่ได้เก็บจากโรงนา เพื่อมาทำเป็นขนมและอาหารทั้งสด สะอาด และอร่อย นมก็เช่นเดียวกันที่ให้ดื่มได้จากโรงนา แน่นอนว่าเขาทำงานหนักเพื่อครอบครัว แต่เขาก็มีความสุขกับมัน อยู่มาเช้าวันหนึ่ง สิ่งที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อเขาได้ไปที่โรงนาเพื่อไปเก็บไข่อย่างที่ทุกเช้าที่เขาเคยทำ เมื่อเขาไปถึงรังห่านตัวโปรดของเขา เขากลับพบว่ามีไข่สีทองคำอยู่ เขารู้สึกประหลาดใจมาก จึงหยิบไข่ทองคำขึ้นมาดู กลับพบว่าเป็นไข่สีทองคำจริงๆ เขาได้เก็บเพื่อเงียบ ไม่บอกใครเลยแม้แต่ภรรยา เขาจึงได้เก็บกับเขาจึงได้เก็บไข่ทองคำไว้ในกระเป๋าเสื้อ และในสายของวันนั้นเอง เขาจึงได้ไปที่ร้านขายทองคำเพื่อไปขายไข่ใบนั้นเอง แน่นอนว่าเขาได้เงินเป็นจำนวนมาก มาแบบที่ไม่เคยได้มาก่อน เขาตื่นเต้นมากจึงร่ำร้องไปว่า เรารวยแล้ว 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 ตั้งแต่นั้นมาในทุกๆเช้า เขาจะไปที่โรงนาเพื่อไปเก็บไข่ทองคำนั่นเอง เขาได้เก็บไปเรื่อยๆจนรู้สึกว่าตัวเองนั้นโชคดีมาก เมื่อร่ำรวยขึ้น เขาจึงได้รู้สึกในการเกียจคร้านในการทำงานไร่นา จึงได้จ้างคนงานเพื่อมาทำงานไร่นาแทนเขานั่นเอง แต่ก็จะมีอยู่หนึ่งงานที่เขาไม่เคยให้คนอื่นทำเลย นั่นก็คือการไปเก็บไข่ทองคำในโรงนานั่นเอง แต่อยู่มาเช้าวันหนึ่ง เขาได้ตื่นมากับความคิดที่ว่า ทำไมเราต้องเก็บไข่วันละฟองไปในทุกๆวันด้วยล่ะ ถ้าทำอย่างนี้ เราอาจจะรวยไม่ทันแน่ๆเลย เขาจึงได้พูดออกไปว่าทำไมลองไม่ลองผ่าท้องเจ้าห่านดูล่ะ ในนั้นมีไข่ทองคำเยอะอยู่แน่ๆเลย และในวันนั้นเองเขาจึงได้ไปที่โรงนาเพื่อไปเก็บไข่อย่างที่เขาเคยทำทุกวัน แต่วันนั้นกลับพบว่า ไม่มีไม่มีไข่ทองคำอยู่เลยแม้แต่ฟองเดียว และในวินาทีนั้นเอง เขาจึงได้หยิบมีดขึ้นมาและได้ผ่าท้องเจ้าห่านดู แต่ก็พบกับความว่างเปล่าเพราะว่าในท้องเจ้าห่านนั้นไม่มีไข่อยู่เลยแม้แต่ฟองเดียว สักพักเขาจึงได้ครุ่นคิดว่าการกระทำที่โง่เขลาเช่นนี้ทำให้เขาได้สูญเสียสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตไป เขาโศกเศร้าและเสียใจมาก เขาจึงได้ดื่มเหล้าและเมายา เขาจึงได้ใช้เงินไปเรื่อยๆ และในที่สุดเมื่อเงินหมดภรรยาลูกของเขาก็ได้หนีเขาไปอยู่ในเมือง และไม่กลับมาหาชนะผู้นี้อีกเลย นิทานคุณธรรมเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การรู้จักพอเพียงไม่โลภมาก ดังคำว่า โลภมากมักลาภหาย สอดคล้องกับพระราชดำรัสในหลวงรัชกาลที่ เก้า ดังความตอนหนึ่งว่า แต่พอเพียงนี้ความหมายกว้างขวางยิ่งกว่านี้อีก คือคำว่า พอก็พอเพียง เพียงนี้ก็พอแล้ว ดังนั้นเอง คนเราถ้าพอในความต้องการ ไม่โลภมาก เมื่อไม่โลภมากก็จะเบียดเบียนผู้อื่นน้อย เมื่อเบียดเบียนผู้อื่นน้อย ก็จะทำอะไรก็พอเพียง พูดจาก็พอเพียง และปฏิบัติตนก็พอเพียง ดังพระราชดำรัสเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ณ ศาลาดุสิดาลัย สวนจิตรลดา พระราชวังดุสิต เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับ
เออเก่งเก่งเก่ง
ดีเยี่ยม หนึ่งเธอต้องเวลาดูเวลาสิ